ที่ดินแปลงใหญ่ติดเชิงเขาพญาเดินธง ตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เนื้อที่ แปดร้อยสามสิบสอง ไร่ สองงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง นสสาม และ นสสามก แนวเขตของเราเริ่มต้นจากตรงจุดนี้ ไปจรดเชิงเขาสามลูกด้านหน้าที่เห็นค่ะ แปดร้อยสามสิบสอง ไร่ สองงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา ราคาขายไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท สูงกว่าระดับน้ำทะเล หกสิบ เมตร ที่ดินลักษณะจะเป็นเนินและพื้นที่ราบ ติดลำธาร ติดอ่างเก็บน้ำ ติดเชิงเขา เราไปชมความสวยงามของแปลงนี้กันต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA Property บ้านและที่ดินทำเลดีราคาเจ้าของค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่เขาพญาเดินธงค่ะ อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะ วันนี้พาชมที่ดินแปลงใหญ่ค่ะ ที่ดินติดเชิงเขานะคะ ติดเชิงเขาพญาเดินธง ใกล้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ อยู่บ้านโคกสลุงนะคะ และด้านหลังนะคะ ก็ได้เชิงเขาอีกสองลูกใหญ่ๆตรงนั้นนะคะ พร้อมติดอ่างเก็บน้ำด้วยค่ะ แปลงนี้ แปดร้อยไร่ค่ะ แปดร้อยกว่าไร่นะคะ โฉนดครุฑแดงและนสสาม ราคาขายไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงใหญ่นะคะ ก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ เดี๋ยวจะส่งไฟล์เอกสารให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ที่ดินพัฒนาแล้วนะคะ ที่ดินพัฒนาแล้ว แล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ จะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ บรรยากาศในแปลงที่ดินค่ะ ถนนนี้อยู่ในในที่ดินนะคะ ได้ภูเขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปัจจุบันที่ปลูกมันอยู่นะคะ ปลูกมันสำปะหลังบางส่วนค่ะ เข้าไปถึงชนภูเขาสองลูกนี้เลยค่ะ แปดร้อยกว่าไร่นะคะ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศมุมสูงกันนะคะ
ที่ดินผืนใหญ่อิงภูเขา จุดชมวิวเขาพญาเดินธง แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี บนเนื้อที่ แปดร้อยสามสิบสอง ไร่ สองงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา ราคาเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เป็นโฉนดครุฑแดง นสสาม และ นสสามก สูงกว่าระดับน้ำทะเล หกสิบ เมตร ที่ดินตั้งอยู่ในตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ติดลำธาร ติดภูเขา ติดอ่างเก็บน้ำ ลักษณะที่ดินจะเป็นที่สโลปบนเนินเขา สลับกับที่ราบลุ่มที่ติดลำห้วย ง่ายต่อการพัฒนาและยังเป็นผืนเดียวที่ติดกันค่ะ
และต่อ
แปดร้อยสามสิบสอง ไร่ สองงาน ยี่สิบเจ็ด ตารางวา เดี๋ยวจะตีภาพมุมสูงจากภาพโดรนให้ชมนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด สองเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ค่ะ แปลงนี้มีความอุดมสมบูรณ์และสวยงาม ง่ายต่อการพัฒนาต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมนึงนะคะ เราจะตีแปลนให้อีกมุมนึงของภูเขาค่ะ การเดินทางสะดวกติดถนนสาธารณะ ห่างจากอำเภอพัฒนานิคมประมาณ สิบถึงสิบสี่ กิโลเมตร ห่างจากแยกมะนาวหวาน สิบหก กิโลเมตร จากแยกม่วงค่อม ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร และเดินทางจากดอนเมือง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของที่ดินมากๆค่ะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาทำการตลาดในการขายครั้งนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับทุกการแชร์ ทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ